สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองต้มหมูย่างนะครับ ก็เป็นหมูย่างที่เขาแพ็คขายนะฮะผมไม่อยากปิ้ง เพราะไม่มีที่ปิ้ง เลยเอามาต้มดูนะครับ ดูซิว่ามันจะกินได้ไหม อันนี้ อันนี้เขาแพ็คมาแบบนี้นะครับ อันนี้แกะแล้วลองต้มกินดู ย่างมันไหม้อ่ะ ก็เลยไม่ชอบกิน ก็เลยจะกินแบบต้มดูบ้าง ก็น่าจะกินได้อยู่นะ แต่ไม่รู้อร่อยหรอรอดูแป๊บหนึ่ง โอเค ผ่านไปประมาณสองนาทีนะครับ ว้าว <laughs> ลองดู เอ้ย มันก็สุกอยู่เว้ย มื้อนี้นะครับ ก็กินกับข้าวสวย ต้มหมูย่างครับ <laughs> ด้วยความขี้เกียจไปปิ้ง ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ โอเค ซอยกันเลย บ๊ายบาย